ไม่จริงว่ามาดิไอ้เด็กเหี้ย เฮ้ย
ชิบหายแล้วไงทุกคนมันมาแล้ว
กูมาแล้วไอ้ปัญญาอ่อนนี่
ใครไม่ทำวะ
เป็นยังไงล่ะ
ชิว้าว
กูเองเกแมน ฮ่าฮ่าแล้วจึงมึงมาดิไอเด็กเปรต
ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ไหม
แหมใช่แบบนี้อืมสมพงษ์ไอเด็กโง่ฮ่า แหม่เด็กเวร เออสมพงษ์ ไป นี่ จึงมาดิจึงมาดิ
เอาจริงดิ ฮ่าฮ่า อืมอะไร
อืม เอิ่มเพื่อน
เอิ่มถ้า
เอิ่ม โอเคนะครับเราไม่เห็นอะไรทั้งนั้นนะครับ อ่ะหยุดก่อนหยุดหยุด
โอ เอ็ม จี นี่นายทำอะไรของนายเดี๋ยวออกไปซะ เออเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
อืมเดี๋ยวจิกมาดิอืมรับนบดิแค่ไป อืมอืม
โอ้โอ้อะไรนะโอ้โหโอ้
อืม อืมนี่ทำส้นรุนแรงเลย โอ้ my god
โอ้แล้วมันไปโดนด้วย
โคตรงงเลยวะ
มาดิ
อืมเออ
เฮ้ย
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 นะลงไปกันเลยดีกว่า
ไปกันดีกว่า ไปกันดีกว่า
ฮ่าฮ่าอืม
อืม
ฮะเกิดอะไรขึ้น
อะไรขึ้น อุ้ยสีแดงๆมัน
เอิ่ม ว่ามันสีแดงผิดปกติ
อะไรนะ
เออ
สเปิร์ม
อะไร
อะไรนะ
ของใครตกเอ่ย
โอ้ย
อืม
โอ้ยหยุดหยุดหยุดโอ้ยชีดไม่ต้องมันดึงเอาไว้หนักกว่าเดิมอีกโอ้ยโอ้ my god
หวัดดีบักแก
โอ้
หวัดไงบัก
อย่านะจะทำเมกู
ควายจริงก็มาดิไอ้เด็กขี้จริงก็มาดิ
จริงด้วยสินะ ไม่เคยพูดเลยว่าฉันเป็นเกย์และเลสเบี้ยน ใจดำจริง
เป็นไร
ชีดูกูยิ้มหัวดู
เสียสักเสีย อะไรขึ้นเนี่ยหมอกน้ำมาขึ้น
ๆ แล้วก็ฉันก็มีแมงมุมสุดน่ารักด้วย
ชีต้องเป็นมุมเหลือควายแล้วเนี่ย เออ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 หยุดแน่จริงก็มาดิ ไปกันต่อเถอะ
เดี๋ยวนะโอเค
ไป
ต่อ
ยัง
ไปแก
ชิด
แต่จิกมาดิโง่
ไม่โอ้ยเออเออ
ที่เขาพูดอะไรนะ
จิมเส
อู้น้ำมันของดี ฮ่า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  เฮ้ยอะไรอ่ะ หลบทันกันยะ
เออ
นี่แน่ หลบได้นี่ อะไรอ่ะเอ้ย นี่เนี่ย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 ขอเกะขอเข้าเกณฑ์หน่อยขอเข้าเกณฑ์หน่อยขอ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 เกณฑ์หน่อย
อ๋อ
เออ
โอ้
ฮ่าอร่อยคือซอยจุเลยเอออืมลงไปข้างล่างเราเดี๋ยวตามลงไป
เออเออจึ๊ก
นี่นี่เอ้ยจับไม่ได้จับไม่ได้อีกแล้ว เฮ้ยหายไปไหน
เรียกเข้าไปโอ้ตัว
รักจุงเลยเข้าไปดีกว่า
ขยับก่อนเป็นเกย์ อะไร บ่าแล้วขยับก่อนเป็นเลสเบี้ยนมวย อืม เออเออหนักไปกว่าเลยใช้
อืมอืมมันได้ไงอยู่ไหน ไม่เห็นใครเลย อืมไม่เจอใครต้องใช้พลังนี้ มาเป็นเกย์กับไอ้บอมา มาเป็นเกย์กับไอ้บอ มาเป็นเกย์กับไอ้บอ
โอ้ยชิบหายแล้วไงมันมาแล้วโอ้ชิดหน้า
มาเป็นเกย์กับไอ้บอ
มา
เป็นเกย์กับไอ้บอ
นี่เหม็นเหรอ
มาเป็นเกย์กับไอ้บอ
เรียบ
มาเป็นเกย์กับไอ้บอ
ภาพดูไม่ดี
มาเป็นเกย์กับไอ้บอ
ต้องรีบไปปรับเปลี่ยนเออเออ
มาเป็นเกย์กับไอ้บอ
อย่างวะ
มาเป็นเกย์กับไอ้บอ
ทะลัก
มาเป็นเกย์กับไอ้บอ
หยุดก่อน
มาเป็นเกย์กับไอ้บอ
เลยยังไหวอยู่
มาเป็นเกย์กับไอ้บอ
เลยยังไหวอยู่เลยยังไหว
มาเป็นเกย์กับไอ้บอ
เลยยังไหวอยู่
มาเป็นเกย์กับไอ้บอ
ตุกลัวได้มาวะ
มาเป็นเกย์กับไอ้บอ มาเป็นเกย์
อะไร อะไร
มาเป็นเกย์กับไอ้บอ
อะไรอะ เสียงอะไรอะไอ้ไผ่วะอะไรอะไอ้ไผ่วะ
อีแก อยู่ไหน
จริงดิ
เอิมไอ้แก ได้ปลอดภัยไหมไอ้แกตอนเนี้ยฉันได้ข่าวว่ามีมีแกเล่นเล่นแถวนี้ นายระวังด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe นะครับทุกคน อย่าลืมกดติดตามช่อง